พากันมาหาหอยนางรมยักษ์เด้อค่ะมื้อนี้ เนี่ยเบิ่งเฮาเก็บเอาตามโขดหินเลย โอ๊ยบ่แม่นหอยนางรมหอยแมงภู่ เนี่ย เก็บเอาตามโขดหินแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้น้ำลงเขาเจ้าก็มาเล่นสกีนั่นผู้หาหอยให้อะ เพิ่นดึงออกมาจากช่องหินเฮาย่างเฮาก็ต้องระวัง โอ้ย คือหินนี่ก็มีบางอันลื่นบางอันบ่ลื่นเนาะค่ะ หอยเขาจะอยู่แบบใด เนี่ย เขาจะอยู่ตามซอกหินนะ พู้นน่ะ ผู้หาหอยไปพู้นแล้ว โอ้ยพุงใหญ่ได้แต่โตใหญ่ๆแหม หาดเนี่ย อันหอยแมงภู่ยักษ์ โอ้ย คือย่างยากแท้น้ออุ๊ย อิหยัง อ๋อ นก อยู่เทิงพู้นนะ ว้าว He have a nest there. นี่ข้อยพ้อแล้ว ผัวก็เอิ้นว่าซั้นเนี่ย เขาสิอยู่แบบนี้เด้อค่ะนี่ตอนน้ำลงเนี่ยเห็นบ่ เนี่ยนกได้แล้ว อ๋อเบิ่งโตนี่ค่ะโตแบบใหญ่ หาเก็บเอาตาม ขอบหินแบบนี้เลยนี่ค่ะนกก็ใส่ถุง อุ๊ยต้องระวังเด้อเนี่ยเพราะว่าเนี่ย เบิ่งค่ะโอ้ๆลมๆๆๆมันหยังน่ะ อันนั้นหิน มีเพียงตีนเต่านำแบบหลายพู้นน่ะ อุ๊ยถุงเริ่มหนักแล้ว นกได้แต่โตใหญ่ๆ โอ๊ย โอ๊ยเนาะ หอยแมลงภู่ เนี่ยเขาจะอยู่แบบนี้เลยเด้อค่ะเนี่ย จะอยู่แบบนั้นเลยนะ ถ้าเราไปหม้องนั้นแฮ่งหลายอะ นี่แต่โตใหญ่ๆ โอ้ย นกเห็นหลายโตอยู่ เอาบ่เบิดโตใหญ่ส่ำหินเลยอะ เนี่ยเขาจะอยู่แบบนี้แล้วเราก็แนมเบิ่งดีๆ ตอนนี้แดดออกแล้ว เนี่ยเขาจะอยู่แบบนี้เลยนะคะเราแนมเบิ่งดีๆ โอ้พูดผิด ผู้ใหญ่บอกว่ามีบางอย่างอยู่นั่นให้ไปพุ่น นกเห็นว่านกเห็นหน่วยหนึ่งอยู่นั่น เห็นบ่คะแต่เอาบ่ได้ค่ะเด้อ เพิ่นว่ามีเต็มเลยอยู่นั่น นี่เนี่ยนั่นน่ะก็หน่วยสองหน่วยเลยอยู่นั่น เนี่ยเราไต่ตามโขดหินป๊าดข้างล่างนกเห็นเป็น10เลย เราเอาไปแต่พอกิน อุ๊ย ตอนนี้น้ำลงบางหันนี่น้ำยังเต็มนี่เลย สายหอยข้อย นกเห็นหลายโตแรง นี่ๆหาตามจั่งซี้ โอ้ๆล้มๆๆๆๆ โอ๊ย ไปหาก่อนเด้อค่ะ นี่ค่ะหอยจะอยู่แบบนี้เด้อค่ะเนี่ย ตอนนี้คือน้ำลงเนี่ยหอยแมลงภู่ยักษ์ เขาจะอยู่แบบนี้เลยค่ะเนี่ยเราย่างเก็บเอาตามโขดหินเลย นกกระเพาะสองตัวอยู่นี่ เนี่ย ป๊าดใหญ่กว่ามือนกอีก ตอนนี้คนเพิ่นก็มาโต้คลื่นเนาะค่ะเนี่ย หอยก็จะอยู่แบบนี้เลย นี่ค่ะคนมาโต้คลื่นเบิ่งผู้ใหญ่อยู่นั่น นกก็ย่างหาเก็บหอยแบบนี้เลยค่ะเนี่ยเห็นบ่คะ อุ๊ยเบิ่งคลื่น อุ๊ยถุงเริ่มหนักแล้ว ได้หลายโตแล้ว คือมันมีแต่โตใหญ่ๆอะเต็มเลยเนี่ยในน้ำแบบเนี้ยก็มี ผู้ใหญ่บอกว่านกได้หลายโตแล้ว เนี่ยเบิ่งคลื่นเด้อค่ะ อันนี้หาดหอยแมลงภู่ยักษ์ ป๊าดนกเกิดมาก็บ่เคยเห็น นี่ค่ะเบิ่งเทิงเก็บหอยเทิงเบิ่งเขาเจ้าเล่นน่ะ ป๊าด ประเทศนิวซีแลนด์เพิ่น โอ้โห เพิ่นอนุรักษ์แบบแฮงเลยเด้อค่ะเนี่ย เนี่ย เบิ่งเลย โอ้ นี่ๆๆๆๆ ย่างตามน้ำแบบนี้ โอ้ย ที่นกหาได้ เต็มถุงแล้วค่ะ พอแล้ว เพราะมันหลายโพด หลายคักหลายแน่
Go in that pool, honey. You've got to be careful of that edge in case a big sea comes through.
ป๊า เบิ่ง ดงหอยค่ะ โอ้ย มื้อนี้ไปหาหอยมาเบิดมื้อเลยเด้อค่ะ เพิ่งมาฮอดบ้าน ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งว่าเนี่ย อู้ นี่หอยแมลงภู่ มาเบิ่งว่านกได้จักโตเด้อค่ะ ไปเก็บมามื้อนี้ มีหอยอันนี้นำ ยังบ่ทันต้มเด้อค่ะ นี่ยังสดๆ หนึ่ง สอง สาม ป๊า โตแบบใหญ่ ตัวที่สี่ค่ะ ห้า เนี่ย เขาจะอยู่แบบนี้เลย เกาะกับสาหร่ายแบบนี้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวที่หก อันนี้เจ็ด แปด เบิ่งความใหญ่ เก้า อู้ อันนี้แบบหนัก 10 นี่ค่ะ ตัวที่ 10 อันนี้นกนางนวลเพิ่นเอามาให้นกเด้อค่ะเนี่ย โอ้ย เบิ่งพุงใหญ่ได้โตนี้ค่ะ แบบใหญ่ 11 อันนี้ป๊า นี่นกได้ตัวนี้ 12 ค่ะ 12 อันนี้น้อยแน่ 13 แต่หนัก 14 15 15 ค่ะ ทั้งเบิด ป๊า เบิ่งนกได้ หน่วยแบบใหญ่ แต่ว่าเป็นสิ่งที่อัศจรรย์แฮง นกนางนวลเพิ่นคาบมาให้นกแหม เพิ่นถิ่มมาจากเทิงฟ้าหอยตัวนี้นะ โอ้ย แบบเบิ่งค่ะ หอยนิวซีแลนด์ ป๊าดใหญ่แท้ใหญ่ว่า เนี่ย เบิ่งเลยเด้อค่ะ หอยสดๆ ไปเก็บเอาเลยอะค่ะ ป๊าดก็ใหญ่โพดใหญ่โพ นี่ค่ะ